สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการล็อกอินเกมและการตั้งค่าต่างๆนะคะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ก็จะกดมาที่หน้า Free Fire เลยค่ะ แล้วเราก็ทำการล็อกอินนะคะ จะล็อกอินด้วยเฟซหรืออีเมลก็ได้นะคะ แต่ว่าดิฉันล็อกอินด้วยเฟซค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าเฟซนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็น ไอ ดี เรามาแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ พอเรากดเข้ามา มันก็จะขึ้นหน้าตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะกดกากบาทค่ะ แล้วเราก็จะกดไปที่โปรไฟล์แล้วนะคะ ก็คือมุมซ้ายบนนะคะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดของเราต่างๆ แล้วก็ขึ้นรายละเอียด ยู ไอ ดี เกมของเราด้วยนะคะ สาม ยู ไอ ดี แล้วเนี่ยสามารถเอาไปเติมเกมหรือว่าแชร์ให้เพื่อนได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนต่างๆของเกมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชรนะคะ หรือว่าการดูต่างๆของเรานะคะ ต่อมานะคะก็จะกดไปที่ Lucky Royale นะคะ หรือว่าการสุ่มของต่างๆที่จะเข้ามาในเกมนะคะ มีหลากหลายอย่างให้เราได้สุ่มเลือกกันเลยค่ะ มีทั้งท่าทั้งปืนทั้งชุดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเข้าไปที่บูมมายานะคะ บูมมายาเนี่ยก็คือกิจกรรมที่มันจะขึ้นมาทุกซีซั่นนะคะทำให้เราแบบสามารถซื้อหรือว่าเติมเลื่อนขั้นได้ค่ะมานะคะแล้วก็จะกดไปที่กิจกรรมค่ะ กิจกรรมเนี่ยจะมีให้เราเข้าร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายค่ะ มีของรางวัลให้เราได้ทำกิจกรรมเพื่อรับเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสกินปืนท่าทางหรือว่าเพชรค่ะ เพชรเนี่ยเราจะต้องเติมเอานะคะ เพราะว่าเขาไม่ใจดีให้เราค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเพิ่มเพื่อนค่ะ มันจะมีทั้งการเพิ่มเพื่อนให้เราใส่ชื่อเพื่อนหรือว่า ยู ไอ ดี เพื่อนนะคะ เพื่อให้เราแอดเพื่อนไปแล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกับเราค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกล่องอีเมลค่ะ กล่องอีเมลนี่มีทั้งระบบหรือว่ารายงานนะคะ แบบเรา เอ เอฟ เค อย่างเงี้ยเพื่อนก็สามารถรายงานเราได้ค่ะ อันดับต่อมานะคะก็จะเป็นการตั้งค่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าปุ่ม การตั้งค่าเสียงกราฟิก หรือว่าต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่มนะคะ แบบทำให้เราแบบปุ่มเล่นง่ายถนัดมือเรานะคะทำให้เราแบบยิงศัตรูได้แบบฉิวเฉียดแบบลากหัวคมๆเลยอย่างนี้ค่ะ ก็จะปรับปรับปรับตามใจเราเลยนะคะ อันดับต่อมาเราจะมาดูมุมขวานะคะ มุมขวานี่จะเป็นเอ่อเพื่อนของเรานะคะ แบบมีเพื่อนคนไหนออนบ้างหรือว่าไม่ได้ออนก็จะเชิญเข้าร่วมเกมของเราได้นะคะ แล้วก็เอ่อจะมีใส่เลขทีมนะคะ เลขห้องให้แบบเราใส่เลขห้องลงไปแล้วก็จะขึ้นไปที่หน้าห้องของเพื่อนนะคะทำให้เราไปเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ใช่ค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าห้องเลขที่ใส่ ไอ ดี ห้องนะคะ อันดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นโหมด rank ทั่วไปหรือว่า สี่ วี สี่ นะคะ เราสามารถกดแล้วเพื่อไปเล่นได้เลยค่ะ โหมด rank นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นโซโล่คู่หรือว่าทีมนะคะ ส่วน สี่ วี สี่ จะได้ให้เราเลือกสองแบบค่ะ ก็คือเดี่ยวกับทีมนะคะ พอเรากดเข้ามานะคะ มันก็จะขึ้น rank ที่เราอยู่นะคะ เราก็ต้องเล่นเกมเพื่อไต่ rank ขึ้นไปเพื่อรับรางวัลต่างๆค่ะ rank สูงสุดนะคะ จะอยู่ที่นี่ค่ะ บนสุดเลยนะคะ Master นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแฟชั่นของเรานะคะ เราแต่งตัวยังไงก็ได้ตามสไตล์เราเลยค่ะ ซิกพงซิกแพคกางเกงรัดติ้วนะคะ ก็จะมีแบบคอลเลคชันกระเป๋า กล่องศพ ร่มชูชีพ สเก็ตบอร์ด เพลง ท่าทางนะคะ มีแบบว่า skin รถด้วยนะคะผม skin รถ มอไซค์ รถกิฟต์ รถสาธารณะผมมีหมดเลยครับผม แต่ว่าเราจะต้องเติมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียเพชรไปเยอะมากๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น skin ปืนนะครับ skin ปืนเนี่ยช่วยให้เรายิงศัตรูได้แม่น แล้วก็เพิ่มอัตราการยิงมากขึ้นนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็น skill ต่างๆที่เราใส่ตัวละครนะครับ ช่วยให้เรา มีทักษะการยิงการแม่นยำเพิ่มมากขึ้นครับ มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเกมของเรานะครับ อันนี้คือเรากำลังอยู่บนเครื่องบินนะครับ แล้วเราก็กำลังล่อนลงมาเพื่อไปเก็บปืน แล้วก็เอาไปยิงศัตรูนะครับ ก็จะเก็บทั้งปืน เก็บกระเป๋า เลือกปืนดีๆ นู่นนี่นั่นนะครับ หมวกเกราะกระเป๋ายาอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผนที่หรือว่าแมปนะคะ ทำให้รู้ว่าตรงนี้เราอยู่ตรงไหน ศัตรูอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะ พอเราเก็บของเยอะแล้วก็จะเราก็เจอศัตรูแล้วค่ะ เพื่อเราเจอศัตรูนะคะ เราก็เลยเปิดเลยค่ะ เพื่อนเป็นคนเปิดนะคะ แล้วก็เป็นคนวิ่งไปค่ะ วิ่งวิ่งวิ่งไปนะคะ เพื่อจะไปคิวศัตรูเพื่อให้เราได้คิวเพื่อแรงเราขึ้นนะคะหรือเจอศัตรูแล้วค่ะ อ่า ก็จ่อปืน หยิบปืนผิดนะคะ มันต้องเป็นปืน เราหยิบปืนช้า มันต้องเป็นยิงปืนปืนไกลนะคะ แล้วก็ยิงปืนระเบิดไปเลยค่ะ ต่อมานะคะทำยังไง ไปครับ หยิบปืนไกลไปแล้วครับ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วครับผม เพื่อที่จะไปยิงศัตรูนะครับ มาแล้วครับ หยิบอะไรไม่รู้ หยิบปืนช้านะครับแล้วก็ปังปังจัดให้นะครับ ผมก็ศัตรูก็จะล้มนะครับ แล้วเราก็จะได้คิวนะครับผม หนึ่งคิว เพิ่มแรงให้เราขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับผม ต่อมานะครับแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆจนขึ้นมาข้างบนนะคะแล้วก็เจอตัวนะคะแล้วก็เปิดโดรนเลยค่ะโดรนนี่ช่วยให้เราเห็นศัตรูได้ง่ายแล้วก็ช่วยกันช่วยลดค่าเลือดของศัตรูลงไปนะคะแล้วก็วิ่งมาค่ะวิ่งมาค่ะพร้อมจะยิงแล้วนะคะที่จริงเพื่อนยิงล้มไปแล้วนะคะแต่ว่าเราขึ้นมาซ้ำนะคะก็ไม่ทันค่ะตายแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะมันจะมีตัววิ่งมานะคะเพื่อนมันมาค่ะเพื่อนมายิงช่วยแล้วก็ยิงเลยค่ะจัดให้นะคะผมก็ตายเลยนะคะผมทีนี้